วันนี้ เพื่อความปลอดภัย self test test ด้วยตัวเอง test วิบวับ ชุดประกอบไปด้วย ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรหนึ่งซองยังไม่ได้แกะ มีไม้ทิ่มหมูก แล้วก็มีน้ำยา นะครับ
ไม้ที่หมูกทำไมมันสั้นจัง
นั่นน่ะดิ อย่างว่าหมูเอาไม่ทันไม่มีดั้งไม่เป็นไรหรอก
โอเค
ไม้เสียบจมูก เขาบอกให้แกะออกมาเนาะ แล้วก็ทิ่มไปในจมูก
ขอโชว์หน้าชัดๆหน่อย
สองข้าง อ่ะ
หน้าตาเป็นแบบนี้
ทีนี้ในซองมันมีอะไรบ้าง เราก็แกะออกมาดูแล้วกัน ฉีกเนี่ยในซองมีไม่มีเขียนอะไรมาเลยนะฮะมีมาแค่นี้ นะครับ ฉีกออกมา สิ่งที่เราจะได้มันออกมา ก็จะเหมือนที่ตรวจท้องไม่ท้อง มีอะไรอีกอัน มีอะไร มีอะไร กันชื้นจ้า นะครับอ่ะ มา อยากรู้ว่าเป็นไงใช่ไหมเขาบอกให้แกะตรงหัวตรงนี้ ท้องหรือไม่ท้อง รอบนี้เป็นรอบแรกที่ตรวจเองนะแต่ถ้าถามว่าเอาไปให้เขาทิ่มมากี่รอบแล้วอะ น่าจะไม่ต่ำกว่า6นะ
อ๋อมาเขาจิ้มให้มะ
ไม่เป็นไร จิ้มเองได้
เหรอ
ถ้าจิ้มเข้าไป ลึกๆหน่อย
แล้วก็แยงแยงแยง แล้วมันต้องนับ1 ถึง 50แล้วป่ะพี่
โอ้ โอ้ย
แล้วก็หมุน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 ด้วยตอนแยงเข้าไปแล้วหมุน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 ด้วย
โอ้ โอ้ย อ่ะ
อืม
ไปใช่ไหม แล้วไงต่อ แล้วก็แกะอันนี้ มือมันก็มาไม่มาให้อ่ะ ฝาเสร็จก็ใส่เข้าไปจะเป็นทรงแบบนี้เนาะ แล้วเราก็เอาตัวเนี้ย มาหยอดในแผ่นเทส แล้วก็ หยดมันเข้าไป
เดี๋ยวยัง
จบแล้วหมดแล้วด้วยเนี่ยเหลืออยู่เท่าไหร่เอง
พอแล้วมั้ง
เจ็บอะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
หยดน้อยไปเปล่า ยังเหลือนะน้ำยา
สองขีดแปลว่าอะไร
ท้อง
อันนี้คือแปลว่าอะไร
ขีดเดียวไม่ท้อง
อันไหนคือขีดเดียวอันไหนคือสองขีด
ก็มันมี C กับ T
เออแล้ว C แปลว่าอะไร T แปลว่าอะไร
เอออันเนี้ยยังไม่รู้เดี๋ยวไปหาให้ แต่เขาบอกแค่2ขีดกับขีดเดียวไง
อ๋อถ้ามันขึ้นสองขีด คือไม่ต้องสนใจคำว่าไอตัว C กับตัว T อันนี้ I see สรุป ซีซั่นนี้เราต้องรอด เย้
ตามนั้นครับ
โอเค
เดี๋ยวรอดูชัดๆเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูอีกทีนะครับ
โอเค ขอให้รอดปลอดภัยโควิดกันทุกคนนะจ๊ะ Love you.
Bye bye see you again next clip คงไม่ต้องมาทิมอีกแล้วนะเจ็บ นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ